ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก เวลานี้ลูกเกิดปัญหาในชีวิตมากมาย ที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต ลูกเข้ามาต่อเบื้องพระบาทของพระองค์ เพื่อมอบปัญหาที่ลูกมีไว้กับพระองค์ ลูกมีความเชื่อว่าการอัศจรรย์ของพระเจ้า เกิดขึ้นท่ามกลางผู้ที่มีความเชื่อเสมอ แม้ว่าลูกจะถูกขนาบด้วยปัญหาหนัก แต่พระเจ้ายังคงจับจ้องมองดูลูกอยู่ ลูกอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระองค์ และท่ามกลางความมืดมิดนี้ ลูกจะได้พบกับพระพรและการอัศจรรย์ พระสัญญาของพระองค์ได้บอกว่า สิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ พระเจ้าทรงกระทำได้ เราบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเจ้าเชื่อ เจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย พระเจ้าที่รัก ลูกขอตอบสนองต่อปัญหาด้วยความเชื่อ เพราะความเชื่อจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะเปลี่ยนสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นพระพร พระเจ้าทรงครอบครองและควบคุมทุกสิ่ง และลูกจะขอรักษาความเชื่อไว้อย่างมั่นคง เพื่อรอคอยที่จะพบกับการอัศจรรย์ของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1